ปกครองระยองรวบแล้ว บี้ ปลวกแดง เอเย่นต์ค้ายาเสพติดขาใหญ่ พบของกลางยาบ้า ยาไอซ์ เพียบ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายไตรรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง พร้อมด้วยนายสกล กรกฎ นายอำเภอปลวกแดง นายทัศนเดชา บุญสน ป้องกันจังหวัดระยอง ชุดปฏิบัติการพิเศษจังหวัดระยอง ร่วมกันจับกุมนายมนัส หรือนายบี้ อายุ สี่สิบห้า ปี เป็นชาวจังหวัดระยอง พร้อมด้วยของกลาง ยาบ้า หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด เม็ด ยาไอซ์ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเก้า กรัม จากการสอบสวนสืบทราบ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจังหวัดระยอง ได้รับการร้องเรียนจากประชาชนในพื้นที่ว่า มีกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดมั่วสุมซื้อขายยาเสพติดกันอย่างโจ่งครึ่ม ไม่เกรงกลัวกฎหมาย ทำให้ก่อปัญหาอาชญากรรมในพื้นที่ สร้างความเดือดร้อน เจ้าหน้าที่จึงได้นำกำลังลงพื้นที่เฝ้าติดตาม และสังเกตการณ์จนทราบแน่ชัดว่า นายมนัสหรือนายบี้ มีพฤติกรรมค้ายาเสพติดให้กับกลุ่มวัยรุ่น และผู้ใช้แรงงานในพื้นที่ค่ะ สามารถจับกุมได้ที่บ้านพักหมู่ที่หนึ่ง ตำบลละหารไร่ อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง พร้อมด้วยของกลางดังกล่าว นายมนัสหรือนายบี้รับว่ายาเสพติดทั้งหมดเป็นของตนเองจริง โดยจำหน่ายยาบ้าในราคาเม็ดละ สามสิบ บาท ยาไอซ์ในราคากรัมละ สามร้อยห้าสิบ บาท และยังรับอีกว่ายาเสพติดดังกล่าวรับมาจากนายเอฟ โลมานาตาขวัญ ขาใหญ่ยาเสพติดเมืองระยอง ที่เจ้าหน้าที่ต้องการตัวอยู่ในขณะนี้ค่ะ ในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหานายมนัสหรือนายบี้ ในข้อหาจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่ง โดยการมีไว้เพื่อจำหน่ายโดยกระทำการเพื่อการค้านำตัวพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวน สภ.ปลวกแดง เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ส่วนนายเอฟ โลมานาตาขวัญ เจ้าหน้าที่จะขยายผลติดตามจับกุมต่อไปค่ะ News24 สถานีประชาชน สมนึกกรมพัก บรรณาธิการข่าวภูมิภาค พลดาสุวรรณรายงาน